สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเจ้าทุกท่าน ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้มีเวลาพิเศษเช่นนี้ เพื่อจะได้สื่อสารและแลกและเรียนรู้กันและกัน วันนี้อยากชวนพี่น้องได้สำรวจชีวิตของเรากับพระเจ้า เป็นเรื่องพื้นฐานทั่วๆไปนะ แต่มันเป็นกระบวนการที่พระเจ้าใช้ในการสร้างชีวิตของเราให้เติบโตกับพระองค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถส่งอิทธิพลชีวิตที่ดี ออกไปจนในที่สุดแล้วมหาบัญชาพระเจ้าที่ปรารถนาจะให้เราได้ร่วมมือกับพระองค์สำเร็จได้อย่างเป็นวิถีชีวิตของเรา วันนี้อยากคุยกับพี่น้องในหัวข้อถามใจเธอดู พี่น้องคะ เมื่อเรามารู้จักพระเจ้า เราพบว่าหลายอย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้อย่างง่ายๆ แต่บางอย่างก็ยากเหลือเกิน สู้กันจนเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า ก็ยังผ่านไปไม่ได้ เลยอยากชวนพี่น้องให้มาดูพื้นฐาน ที่เราควรใส่ใจกัน เรื่องแรกที่เราควรใส่ใจก็คือเรื่องของการใช้เวลาของเรา เพราะเวลาเป็นสิ่งที่จะสร้างให้คนนี้มีวินัยมากขึ้น อยากให้พี่น้องได้เริ่มสำรวจเวลาของเราในเรื่องของการมาโบสถ์ การมาแคร์ การใช้เวลากับพี่เลี้ยง หลายครั้งที่เราไปโบสถ์สาย เราไปแคร์ไม่ทัน รอบอธิษฐาน แปดโมง เราไป แปดโมงครึ่ง หรือ เก้าโมง รอบนมัสการ สิบโมง บางทีเราออกจากบ้าน สิบโมง จะทันไหมคะเนี่ย แต่ถ้าเป็นนัดหมายลูกค้า หรือเป็นอาจารย์นัดสอบ เราสามารถไปก่อนเวลานัดหมายได้ สิ่งนี้ก็ต้องเป็นคำถามเหมือนกันที่เราจะต้องบอกว่าหันกลับมาถามใจเธอดู ว่าเราให้ความสำคัญอย่างไร อีกเรื่องนึงที่อยากชวนพี่น้องทบทวนก็คือเรื่องของการเฝ้าเดี่ยว การเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเป็นเวลาส่วนตัวที่ดีมากเลยกับพระเจ้า พี่น้องเฝ้าเดี่ยวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ แน่นอนว่ามีหลายๆคนที่จริงจังกับพระเจ้าในเรื่องนี้ แต่เรากำลังพูดกับบางคน ถ้าคำถามนี้โดนใจพี่น้องบางคน ทำไงดีคะพี่น้อง ถามใจเธอดูนะคะ ในเรื่องที่สามที่อยากชวนพี่น้องได้ทบทวนก็คือเรื่องของการที่เราจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นพระคำของพระเจ้าที่พระองค์จะสื่อสารกับเราด้วยถ้อยคำของพระองค์เอง พี่น้องเชื่อไหมคะว่ามันเป็นเวลาที่ดีมากๆที่พระเจ้าอยากจะใช้เวลาส่วนตัวกับเรา แล้วอยากจะพูดเรื่องที่เป็นส่วนตัวของเราด้วยกับเรา นะคะ แต่หลายครั้งเราก็ ไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งนั้น พี่น้องอ่านพระคัมภีร์อย่างตั้งใจเมื่อไหร่คะ ครั้งสุดท้าย อีกประเด็นหนึ่ง พี่น้องอาจจะยัง อย่าไปกังวลนะคะ แต่ว่าเราชวนกันคิดนะ เราชวนกันทบทวนชีวิตของเรา อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการนมัสการ เราจริงจังกับการนมัสการพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน วันอาทิตย์เราได้พักสงบในพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า พี่น้องสังเกตไหมหลายครั้งที่เราร้องเพลงนมัสการ แต่ตาเราก็อ่านไลน์หรือเราก็ดูเฟซ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่น้องถ้าเราทำไปพร้อมๆกัน มันไม่ได้ มันไม่ได้บอกว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก แต่มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งใดเลย บางทีเราอาจจะมีเหตุผลบอกว่าไม่เป็นไรพระเจ้าเข้าใจเรา แต่อยากให้พี่น้องหันมาอีกด้านหนึ่งว่าแล้วเราเข้าใจพระเจ้าหรือเปล่า เราแคร์ความรู้สึกของพระองค์หรือเปล่า รวมถึงการสามัคคีธรรมในตอนเที่ยงซึ่งเรียกว่าเป็นสารติบูชา ที่มีในพระคัมภีร์เดิม พี่น้องคะ ทั้งหมดที่พูดถึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราได้มีความสัมพันธ์จริงๆกับพระเจ้า และประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดในวันนี้อยากชวนพี่น้องได้ทบทวนในเรื่องของการถวาย ที่จริงแล้วเรื่องของการถวายเป็นเรื่องอยากจะเน้นไปที่เรื่องของตัวเลขนะคะ ว่ามันเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเข้าใจได้ง่าย ในพระคัมภีร์เดิมใช้คำว่าทสางหรือสิบลดที่เราพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆ แต่ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเขาใช้พระคัมภีร์ใหม่ใช้คำว่าเราให้เราถวายด้วยใจยินดี ให้เราถวายด้วยเต็มใจ ให้เราถวายด้วยไม่เสียดาย วันนี้เราเคยไหมคะที่เราลังเลในการถวาย เรากลัวไหมคะว่าพอเราถวายแล้วเงินที่เรามีเหลืออยู่จะไม่พอ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น พี่น้องเราต้องหันมาทบทวนใจของเรา พระเจ้าปรารถนาให้เราตัดสินใจที่จะไว้วางใจพระเจ้ามากกว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเรา ถามใจเธอดูอีกครั้ง ถ้าเราเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้า เรายินดี เราไม่ลังเล เราจะพบความจริงในพระเจ้า และเราจะเห็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบสอง พูดกับเราชัดมาก ตรัสว่าเพราะว่าพระเนตรของพระองค์ เฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกันของพระองค์ทรงสดับคำอ้อนวอนของเขา พี่น้องวันนี้เราเป็นคนชอบธรรมในพระเจ้า เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงดูแล เราสามารถไว้วางใจพระเจ้าด้วยสุดใจในทุกเหตุการณ์สถานการณ์ ข้าพเจ้ากำลังพูดกับพี่น้องที่ตั้งใจในการเดินกับพระเจ้าและปรารถนาที่จะเติบโตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่สำหรับพี่น้องที่มีลูกเล็กๆ หรือที่ทำงานที่ไม่สามารถจัดเวลาได้ลงตัวจริงๆ เราสามารถค่อยๆคิด ค่อยๆปรับในสถานการณ์จริงของเรา เชื่อว่าพระเจ้าจะมีหนทางที่จะนำเราออกจากความจำกัด รอบด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความชื่นชมยินดีได้เสมอ พี่น้องที่รักคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ใช่ธรรมบัญญัติ และก็ไม่ใช่พูดชวนพี่น้องคิดเพื่อทำให้เกิดการฟ้องผิดหรือปรักปรำใดๆ แต่อยากให้เราได้ทบทวนชีวิตของเรากับพระเจ้า สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน วันนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นผู้รับใช้ที่แท้ของพระองค์ไม่ใช่คนสมัครเล่น และพระเจ้าปรารถนาจะสร้างชีวิตของเราให้เป็นผู้รับใช้ที่เป็นมืออาชีพ พระเจ้าปรารถนาให้เราใช้ตลันความสามารถของประทานศักยภาพ ทั้งหมดที่มีในชีวิตของเราเพื่อการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ถามใจเธอดูอีกครั้ง เพื่อเราจะสามารถกลับใจกับพระเจ้าได้ และเพื่อเราจะสามารถเอาจริงเอาจังกับกระบวนการที่เกิดที่มีขึ้น เพื่อพัฒนาชีวิตของเราในเวลาที่ดีที่สุดของพระเจ้า วันนี้ อยากให้พี่น้องได้ลองเลือกสักหนึ่งประเด็น ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ที่เราเห็นว่าเราเป็นเรื่องที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ เราอยากจะกลับใจใหม่ อยากให้พี่น้อง จริงจังกับสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะเลือกสักหนึ่งประเด็นแล้วลองทำ เช่น พี่น้องอยากนมัสการพระเจ้าพบพระเจ้าสุดใจ โดยการที่เราตั้งใจจะไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตลอดเวลาของการนมัสการ เพื่อจดจ่อกับพระเจ้าและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา หรือเราอาจจะตั้งใจถวายโดยการแยกส่วนถวาย เป็นส่วนอย่างเจาะจง และเราจะให้สิ่งนั้น ชัดเจนขึ้นในชีวิตของเรา ถามใจเธอดูอีกครั้ง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ